ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม พี่น้องเอ้ย มันแม่นแมวหรือหยังล่ะบาดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ ทั้งช่องแชนแนลเฮาพี่น้อง หากินหาอยากคือเก่าครับ มื้อนี้มาเจอกันที่จันทบุรีคือเก่าพี่น้อง หลังจากกลับมาจากบ้านนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปดักหนูครับผม เฮาสิไปลองดักหนูเบิ่งครับผม หลังจากที่เฮาบ่ได้ดักโดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งบ่วง มีทั้งเอาทั้งกับ เอาเอิ้นนี่หยังอะ กับเหล็กไหม แล้วก็มีทั้งท่อ PVC พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันพี่น้อง ไปใส่นำกัน มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวครับผม โชเฟอร์ นี่ครับ มากับพรานจิตครับผม มื้อนี้ลุยกับพรานจิตพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันพี่น้อง ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ และเข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับ มื้อนี้มาพาไปดักหนูพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการดักหนูเฮาพี่น้องนะครับ อาจสิมีทั้งสามแบบสามอย่างเลยมื้อนี้ ไปลุยนำกันครับผม เฮาอาจสิใส่แล้ว แล้วอาจสิยามยามคืนพร้อมพี่น้อง เฮายามตอนกลางคืนแล้วกู้กลับเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลุ้นยาวๆนำกันครับผม นี่ครับบรรยากาศทั้งจันทบุรีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มุ่งหน้าไปพี้แล้วพี่น้อง ทั้งแหลมสิงห์พี้แล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาหากินทั้งไกลเติบอยู่พี่น้อง มาไกลครับมื้อนี้ ออกจากครับ ก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆพี่น้อง กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งบรรยากาศการดักหนูกันครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง นี่แหละครับ หมายเฮาสิไปขึ้นไปนี่แหละ นี่ครับ อุปกรณ์เฮา
ไปเหี่ยวกัน
นี่ครับ อันนี้มีเจ็ดหลังครับนี่ กับเหล็กนี่มีเจ็ดหลังครับ นี่ก็ตัวนี้มีหกหลังพี่น้อง นี่มีหกหลัง แล้วก็บ่วงพรานจิตอีก จักหลังนี่เฮาจิต 30
กว่าหลัง
30 กว่าหลังนี่พี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับบาดนี้สิเป็นสันใด ไปติดตามกันครับ ไปพี่น้อง ไปลุยบรรยากาศกันครับ พาสวนดักหนูเท่น นี่ครับ หมายครับพี่น้อง ทุ่งนากว้างๆนี่นะครับ หมาย นี่รุ่นจับเป็นครับนี่ นำพรานจิต ฮะ ใส่ <laughs> โอ้ นี่พี่น้อง ดักที่นี่เลยพี่น้องนี่ ไม้กัดหญ้าไม้เลยนี่ คักแล้วพี่น้อง เอา ดัก มื้อนี้มีทั้งอันนี้แล้วพี่น้อง อันนี้ซุมนี้จับตายครับ แต่ว่าบ่วงนี่ <laughs> บ่วงนี่จับเป็น <laughs> บ่วงจับเป็นครับ พี่น้อง อันบ่วงนี่มี 30 พี่น้อง อันนี้มีเจ็ด อัน 14 หลัง อันนี้หกหลัง อันนี้เจ็ดหลัง เอ้ย 13 หลัง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งใส่บ่วงก่อนพี่น้อง เฮาสิใส่หม่องฮูนี่ หม่องมันออกมาเลยครับนี่ ฮูนี่เลยครับ โอ้ นี่กินใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ กัดหญ้าใหม่ๆเลย นี่ครับ กัดหญ้าใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ ใหม่ๆเลยพรานจิต
เจ้าก็เบิ่งนู่น ให้นู่นน่ะ เห็นไหม
อุ้ย พี่น้อง กัดหญ้ากันใหม่ๆเลยพี่น้อง เอา หมายถือว่าสวยอยู่ครับ เนาะ หมายถือว่าสวยเนาะ
แต่ว่าตัวใหญ่บ่
ใหญ่บ่น้อยเขากะ นี่ครับ บ่วงซิ่งเขาพี่น้อง บ่วงซิ่งเขา รูดให้มันเป็นบ่วงดีๆก่อน ก่อนเขาสิปล่อยลงไปครับ นี่ครับ
ยาก
<laughs> เอาแต่เก่าบ่ต้องบ่วงใหญ่ดอก ให้มันติดคอมัน นี่ แค่นี้นะพี่น้อง นี่ครับ วิธีการใส่อันบ่วงหมานพรานจิตครับ นี่ หมานบ่หมาน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้อง พุ้นละ 3-4 ทุ่มพุ้นละ มื้อนี้จังสิได้กลับครับ <laughs> 3-4 ทุ่มพุ้นละจังสิได้กลับ
เออ นี่
นี่ครับ หมายแรกพี่น้อง หมายแรก นี่เลย หมายแรกเขาอยู่นี่เลย
โอ้ย ดินอ่อนเลยนะ
นี่เลย ลัดปาก ลัดปากฮูหม่องนี้เลยพี่น้อง ปากขวยนี่เลย อู้ เปลี่ยนคักว่ะ ลัดนี่ไว้เลย
ก็จะลัดนะ
สุดยอดเลยเนี่ย พอดีแล้ว เอา เดี๋ยวเรามาติดตามพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิใส่ไปตามนี่แหละ เรื่อยๆไปนี่แหละ เดี๋ยวบัดนี้เราสิแยกกันไปใส่ เดี๋ยวผมสิใส่อันบ่วงนี่ก่อน มี 10 กว่าอัน เดี๋ยวจังสิโง่มาใส่ซอยพรานจิต
เจ้าเบิ่ง ไปเบิ่งนะ สามแยกนะ
สามแยก
บนนั่นเด้อ
เอา เขาเจ้าใส่แล้วไหม
บ่แม่น เอาใส่ด้วย สามแยก แล้วก็
เอานี่พี่น้อง หนึ่งหลังแล้วครับ นี่แหละ <laughs> ใกล้ๆกันนี่พรานจิต
ใส่ไป
ฮะ
นู่นแหม
ฮะ
ถึงนั่นแหม
ถึงไหน
เอาสามแยกนั่นแหม
ใส่ เดี๋ยวใส่ ข่อย เขาเจ้าใส่อยู่ซื่อนั่นอยู่ ปิดเปลี่ยวเลยนี่
นี่ก็ใส่
ฮะ
ก็ใส่รถฟ้าผ่า
นี่ครับ หม่องหนึ่งครับพี่น้อง มันออกมาเล่นจนว่ามุนอีหลีเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมสิลองเบิ่ง มันจะเป็นสันใด นี่พี่น้อง ใส่บ่วงเอาเลย นี่ครับ มันจิตใจหอมๆ จะดึงบ่วงเขาลงมาเลยครับบาดนี้ ครับ ดึงบ่วงลงมาเลย เสียบไปสีนี้เลย เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว อันนี้เหลือฝ้าผ่าพี่น้อง โอ้ อันนี้เรามาวางฝ้าผ่ากันครับ พี่น้อง นี่ครับ ฝ้าผ่าหลังนี้เราสิวางไว้นี่เลย จุดไต้ก่อน จุดขี้ไต้หอมๆ เนี่ย นี่ครับ หนึ่งหลังแล้วพี่น้อง <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมไปติดใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นตอนยามนำกันครับ ตะเว็นก็ นี่ครับ ตะเว็นสิตกดินไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิใส่บ่แล้วครับ หัวแต่ใส่ได้สามสี่หลังครับผม เดี๋ยว นี่ครับ หนึ่งหลังแล้วพี่น้อง เจ็ดหลัง หัวแต่ได้หลังเดียว เดี๋ยวค่อยมายามเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ใส่บ่ทันได้แล้วอยู่ครับ ใส่บ่ทันแล้วอยู่นี่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 ติดแล้วครับนี่
ตัวใหญ่บ่ มาลุ้นกันครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้ว เสียงแล้ว เสียงบูปลาควกๆ อยู่หั่น
ตัวขาว
เอ้ย หางมัน ดึงหางมัน
มันไม่เห็นนี่นะ
นี่ นี่ นี่
ขอเท้าๆ นี่ละ หนูน่ะ
โอ้ เนี่ยพี่น้อง กำลังสวยเลยครับ ใส่กำลังสวยครับ <laughs> โอ้ ติดบักแอวเด่น
เออ ตื่นคนเหรอ
ติดบักแอวครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลาจัดการจักหน่อยพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้วครับ ครับ ขอเวลา นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ใส่บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง กำลังสิ หนึ่งยังเหลืออยู่จักอันนะ ให้คิด
สองสามอัน
เหลืออีกสามอันหลังครับ มันมาค่ำโพดพี่น้อง นี่ครับ พอดีเขาใส่แล้ว แล้วมันย่างกลับมา หาใส่ ได้ยินเสียงฮ้องพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ อ๋อ ไปแล้วครับ หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง กำลังใส่สวยๆ เลยครับ เอาพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ เขาใส่แล้ว เขาย่างกลับมาพี่น้อง บ่ทันได้นี่
พุ้นน่ะ ปานนั้นได้ไปรถอยู่
<laughs> เฮ้ย
มื้อน่ะ
โอ้
ตัวใหญ่บ่เนาะนี่เนาะ คือเบาๆ
<laughs> เฮ้ยวะ โอ้ เห็นแต่ขาดิ เอ้ย ลุ้น ลุ้น กำลังลุ้น ลุ้นครับ รุ่นนี้มัน
ดื้อไง
กำลังดื้อๆ ครับ ติดบักแอวติ
ติดคอแล้ว
ติดคออีกเลยมั้งเนี่ย
นี่แหละ คนเอาครีมข่อยไปยังวะ ข่อยก็งึด
อ๋อ พี่น้อง สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว ของเฮาก็บ่ได้เอามาพี่น้อง บ่ทันได้ไปรถอยู่พี่น้อง
จัดการก่อน
จัดการแต้มแล้วครับ ใส่ถุงเลย สองแล้วครับ <laughs> อันนี้สองหลังนี่ไหมพี่น้อง ลั่นขาดกระจุยกระจายเลยครับนี่ นี่ครับ
บ่วงเจ้า
สองหลังนี่ครับพี่น้อง ขาดลั่นขาดเบ็ดเลย กัดขาด
แสดงว่าหนูใหญ่จริง
กัดขาดครับ สองหลังนี่ บ่ติดพี่น้อง ลั่นเราบ่ ละกัดขาดเลย
เจ้า
บัดนี้ย้อนเสียกลงไม่บ่ได้ วงมันน้อยครับ
เจ้าคือบ่นั่น
เอาพี่น้อง หลังนี้ล่มแล้วครับ เอาแล้วครับ หลังนี้เอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ หนูกำลังเท้าๆ ครับ ก็ท่าครับ ใส่กำลังสวยเลยครับ กำลังสวยเลย อู้ บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่ ใหญ่ครับ บักใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ โอเคแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับผมเนี่ย แต้มที่ 3 ครับผม แต้มที่ 3 พี่น้อง นี่ผมกำลังสิยามกลับพี่น้อง เฮาใส่ไว้ กำลังสิยามกลับครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาครับ แต้มที่ 3 หยุด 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 โอ้ย ใหญ่อยู่พี่น้อง ใส่นี่ ตัวนี้ใหญ่ครับ แต้มที่ 3 มันใหญ่ครับ ขนาดอันนี้คือผมใส่บ่ทันได้เล่าครับผม คือเฮายามย่างกลับผมมามืดเกินไปพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวเฮาสิยามอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นะครับพี่น้อง หลังจากเฮาใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่านี่เฮามากินข้าวก่อนพี่น้อง
เพียอาหาร
<laughs> อาหารญี่ปุ่นครับ กินอาหารญี่ปุ่นก่อนครับพี่น้อง
มา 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 กินนำกัน
แต่ว่าหนูนี่จัดไปแล้วสามแต้มแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้นี่ เฮาจะใส่ค่ำไปพี่น้อง ใส่แล้วเฮาเฮ็ดยามกลับมาแล้วมันก็
ถืกสามตัว
ถืกสามตัวครับ ใส่แล้วยามกลับมาถืกสามตัว แต่ว่าเดี๋ยวอีกจัก 2 ชั่วโมงสิยังสิไปยาม เดี๋ยวนี้มันอยู่เวลาประมาณสิเข้า 3 ทุ่มเนาะ
ประมาณ 3 ทุ่มนี่
เออ เฮาสิ 5 ทุ่มเฮาจังสิไปยาม ยามกู้เลยพี่น้อง กู้กลับเลย แต่ว่ามันผ่านดีอยู่เนาะ ท่านยินนะ
โอ้ย ผ่านครับ
นี่ครับ อาหารมากินขนมปังกับมาม่าก่อน <laughs> ดุนท้องก่อนครับ อยู่เซเว่นครับ <laughs> สามแต้มแล้วครับ เดี๋ยวอีกสัก 2 ชั่วโมงเฮาไปลุ้นนำกันอีกครับพี่น้อง 2 ชั่วโมง ไปครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับผม อยู่นี่ก็ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง ไป เฮาไปลุยยามนำกันครับผม ไปพี่น้อง ไปลุยนำกันครับ ได้ไปแล้วสามแต้มแล้ว ย่างกลับมาได้สามแต้มพี่น้อง แต่ว่ามันไปยามอีหลีสิเป็นจังได
เอาเจ้าบ่ไปฟัง
ไปเบิ่งกันครับ
ของเจ้าก่อน
ไป
ฟังนั่น
ไปครับ แล้วถ้าคิดไปเบิ่ง ท่านคิดเบิ่งทางนั้นครับ เดี๋ยวผมเบิ่งทางนี้ ใส่คนละฟากทาง คนละแก่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิยามนำเราคือเก่า เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งอันนี้ คนละฟากกันแท้ จังได๋ลั่นบ่ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ บักใหญ่นะ ทำแสงเลยครับเนี่ย เอา เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม รอบสอง หนึ่งแต้มแล้วครับ เนาะ เอ้ย มันจะติดเมื่อกี้นี่พี่น้อง เดี๋ยว ป๊าดพี่น้อง ใหญ่เลยครับเลย ไง ไง ใส่ เอาใส่ถุงเข้าไป หนึ่งแต้มแล้วครับ โอ้ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง เอาเลยครับ งอม โอ้ย งอมบ่ลั่นพี่น้อง บ่ลั่นครับ นี่ บ่ลั่น บ่ลั่น ไป บ่ลั่นครับ สองหลังแล้วพี่น้อง หลังนี้เป็นจั่งใด ติ๊ก โอ้ย มิดอิมซิมบ่ถืกครับ บ่ลั่นครับหลังนี้ หลังนี้ดูพี่น้อง ลั่นบ่ โอ้ย มิดอิมลิมพี่น้อง บ่ลั่นครับ อีงอมมีไหม อีงอมใส่ไว้โดนๆ ไหม หม่องนี้ดีเหมาะๆ เลยพี่น้อง แต่บ่มีหนูมาเลยครับ เหมาะเป็นไห้ แต่บ่มีหนู อันนี้เฮาเนี่ยมันลั่นแล้วมันเอาหนูบ่อยู่พี่น้อง หนูกัดขาดสองหลังเลย เหลืออยู่สี่หลังเท่านั้นเด้บัดนี้ <laughs> เหลืออยู่สี่หลังเท่านั้นเด้บัดนี้ครับ หกหลัง หลังนี้ก็มิดซีรีพี่น้อง บ่ลั่นครับ เนี่ย สามหลังแล้ว เหลืออยู่หลังเดียวบัดนี้ อีงอมกับเหล็กกะเหลืออยู่สามสี่หลังครับ ไปลุ้นนำพรานคิด ทึกทึก <laughs> ฮะ มันพุ่นถืกบ่ โอ้ เอาแล้วพี่น้องนี่ เอาแล้วครับนี่ น้อยตัวใหญ่ปานใดวะ เอาพี่น้อง มาลุ้นโตอยู่ ตัวรุ่นไหน
จังหวะ โอ้ มันรุ่นเดิมเลยเด้อ คือนั่นแหละ รุ่นนั้น
โอ้ กำลังงามนี่ ได้กลางๆ ครับพี่น้อง โอ้ ก็สวยๆ กำลังสวยเลยครับเนี่ย ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ เอาถุงมาอยู่ตัวนี้ เอากล่องให้มันนั่น กระเป็น นี่ครับ ห้าแต้มแล้วพี่น้องเฮา ห้าแต้มแล้วยังยันติ เอา ห้าแต้มแล้วครับผม เดี๋ยว ขอเวลาจัดการจักหน่อย
ขาด
เอา นี่ครับพี่น้อง เอา เข้าถุงเรียบร้อย ไป ต่อครับผม ห้าแต้มแล้วพี่น้อง
เจ้าเปิดไปของเจ้า
เอา มาอีกแล้วพี่น้อง แต้มหนึ่งนี่ นั่งเจ้ากอยอยู่นี่ <laughs> โอ้ย ใส่เหล็กตัวนี้ไหม ใส่เหล็ก ใส่เหล็ก โอ้ย ใส่จุ ใส่จุ เอ้ย นี่พี่น้อง ไซส์จิ๋วๆ กำลังเอาไปเลี้ยงให้พอดีเลย มีรุ่นนี้แหล้วที่มันแล่นผ่านไปผ่านมาอยู่ ยังได้ปล่อยอยู่พี่น้อง ตัวน้อยไหม เอาพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ แต้มที่ 7 แต้มที่ 7 เข้ามาแล้ว
นั่นบ่
โอ้ มัดถุงดีบ่ละอันนั้น ไงบ่ ไงบ่ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มันแม่นแมวหรือหยังล่ะบาดนี้ <laughs> พี่น้อง โอ้ ไซส์นี่บักใหญ่เลยครับผมนี่ ไซส์นี่ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไซส์นี่ครับผม สุดยอดเลย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กำคอ กำคอ
กำไม่ได้
ไซส์มัน พี่น้อง ยาวอาดลาดเลยพี่น้อง เอา 7 แต้มแล้ว <laughs> ได้ 7 แต้มแล้วพี่น้อง ได้อีกสี่ เฮ้ย เจ็ด เออ เจ็ดน่ะ ได้สี่ อันเก่าเฮาสามเนาะ เอาไว้รถแล้วครับ อันเก่า นี่ครับ อันใหม่นี่ อ้นต้นเลยตัวนี้ โอ้ย พี่น้อง มันสั้นตัวนี้ว่ะ ปุ๊บ เนี่ย เอา สุดยอดครับ ไป ลุ้นต่อพี่น้อง
เย้
นี่พี่น้อง เบิ่งหลังนี่ดูครับ แม่นบ่ โอ้ย บ่ลั่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ลั่นครับ รวมปุ๊บ บ่ลั่น โอ้ย ก็บ่ลั่นพี่น้อง โอ้ย ไฟคมก็เบิดพี่น้อง ยามแล้วพอดีเหลือไฟคมอันเดียว <laughs> เสียหลังหนึ่งพี่น้อง จักแม่นหมาหรือแมวคาบไปทางใดบุ หาค่ากันหาทางใดก็บ่เห็นครับ ดูนี่ กับไอ้วงเดือนไหม กับเหล็กไหม มันถืกแล้วมันถอนไปเลยครับ ดึงหญ้าหม่องเฮามัดไปเลย ผมว่าน่าสิเป็นแมวคาบหนูไปอ่ะ มันมีแมวตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้
ขอสิ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเถอะนะครับ ฮอดรถพี่น้อง ไปลุ้นกันอยู่รถ เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งครับพี่น้อง ผลงานครับผม ครับ ได้รุ่นนี้ เดี๋ยวนี้สองตัวเด้อพี่น้องนี่ บ่ทันตายครับนี่ สองตัวนี้บักใหญ่นี่บ่ทันตายครับ ใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ ซ้ำตัวนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ใส่นี่อีกตัวหนึ่งนี่ ในนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวพี่น้อง หมานคือเก่าครับมื้อเนี่ย เจ็ดตัวครับผม โอ้ ตัวบักนี่มันลูกนี่ <laughs> นี่ครับ ได้เจ็ดตัวครับผม หนูแม่นะ เอา ขอใส่ของเลยบาดนี้ กลับแล้วครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ถือว่า หมานอยู่พี่น้องครับ มากับพรานชิดมื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับผม ได้หนูเจ็ดตัวนะครับ จังใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์กันคือเก่าพี่น้อง ในช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด ฝากติดตามกันไปคือเก่าครับ มื้อนี้พามาดักหนูครับผมพี่น้อง กลับแล้วครับบัดนี้ กลับแล้วครับ เพราะว่าระยะทางก็ไกลเติบอยู่ 10 โลเนาะ ได้อยู่เนาะ
10 โลได้
ประมาณ 10 โลนะครับผม ครับหม่องที่เฮาอยู่ครับผม นะครับ มื้อนี้ก็พาเอฟซีมาดักหนูพี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าเฮามาค่ำโพด ถ้าผมบ่มาค่ำเนี่ย เฮาใส่แล้ว 6 โมง เฮาสิยาม 2 ทุ่ม แล้วก็ยาม 5 ทุ่ม ที่ได้ยามสองเที่ยพี่น้อง แต่ว่าเที่ยนี้มันได้พากันมาสวยโพดพี่น้อง ผมมาค่ำโพด ก็เลยได้ยามแค่รอบเดียว ก็คือกู้เลยอะ
ไปกินงานแต่ง
<laughs> กินงานแต่ง แล้วเลยกินหนักไปหน่อยนึง <laughs> อย่างงานแต่งหลานได้หนักไปหน่อยนึงครับผม ครับผม ยังไงก็ฝากขอบคุณเอฟซีนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาเสมอนะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับผม นะครับ สำหรับแชนแนลเฮาก็หากินหาอยากพี่น้อง ทำเกี่ยวกับหากินหาอยากเนี่ย ทำอุปกรณ์การดักปลาพี่น้อง คือเก่าครับผม มีสิ่งใดดีๆก็สิเก็บมาฝากมาเฮ็ดซอยเบิ่งคือเก่าครับผม ให้เบิ่งคือเก่าครับผม นะครับ จังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ไว้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
สวัสดีครับ